โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและสาวกเกม Fifa Online 3ทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Rp'TH Channel นะครับก็กลับมากันอีกแล้วนะครับกับการแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็มาทีหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูชุดแรกกันเลยนะครับ ก็เพราะ VIP ผมจะหมดแล้วเนาะก็ขอไว้หน่อยละกันนะครับ โอเคครับผมก็ ชุดแรกนะฮะก็จะใช้นักเตะมูลค่า 564M นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับ เฟสที่ใช้ก็จะเป็น ใช้นักเตะมูลค่า2ล้าน5ขึ้นไปแล้วก็บวก2จำนวน8คนนะครับเป็นแมมมอง VIP เนาะ โอเคครับ10ตัวครบนะครับตอนนี้ช่วงนี้ต้องเช็คให้ดีนะครับเพราะ ผมหลุดบ่อยมากนะครับกับพวกใส่ตัวไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับโอเคครับก็ยังไงคนที่แรกก็เช็คให้ดีนะครับเดี๋ยวพลาดเป็นผมนะครับโอเคครับเรามาดูที่ชุดแรกกันนะครับ โอ้เป็นเอเวอร์ตันครับ เอาละเว้ยเอเวอร์ตันมีใครวะเนี่ย ก็น่าจะมีตัวเด็ดๆอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูนะครับมาดูแมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้เป็นอากิโลบวก6นะฮะส่วน เลวาคูเซ่นนะครับเป็น เบนเดอร์นะครับ โอเคครับมาดูที่เอเวอร์ตันนะครับมา โอ้โหลูกากูบวก7ครับเอาละเว้ยเอาละเว้ยไม่ดูราคานะ ดูราคาครับ412M ครับ โอ้มาชุดแรกก็ขาดทุนยับเลยนะครับ 140M ครับ เอาละเว้ย ประเดิม ด้วยการขาดทุนว่ะเดี๋ยวเอามาก่อนนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคนะก็มาดูกันต่อในชุดที่2นะครับก็ชุดนี้จะใช้แมมมอง VIP เหมือนเดิมนะครับก็ใช้นักเตะมูลค่า5ล้านขึ้นไปนะครับชุดนี้จะใช้นักเตะ Royal Player ซะส่วนใหญ่นะครับนี่นะครับมูลค่ารวมก็อยู่ที่ 505M เนาะรอทำใจก่อนนะครับรอทำใจที่จะเจ๊งนะครับผม โอเคครับถ้าพร้อมจะเจ๊งแล้วก็มาครับ โอ้มาสวยครับมา3ตัวเลยครับก็เป็นยูเวนตุสนะครับ แอตเลติกขับนะครับแล้วก็เบอร์เบสนะครับ นะครับผมเปิดเรอัลมาดริดก่อนเนาะเรอัลมาดริดก็เป็นเปเป้นะครับบวก3โอเคครับงั้นผมขอเปิดพร้อมกันหมดเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาลุ้นราคาเนาะโอเคครับมา ยูเวนตุสเป็นเวียร่านะครับก็น่าจะ100กว่าเนี่ยนะครับเนาะก็ ดิมาคอสนะครับผมไม่รู้ราคาเนาะก็เป็น Royal Player นะครับส่วนเอโต้นี่ผมจำไม่ผิดก็อยู่ที่300-400แล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับงั้นผมดูราคาที่เวลาก่อนนะครับก็นะครับตามค่านะครับ 100M นะครับงั้นดูที่ดิมาคอสต่อนะครับ ราคา 146M นะครับ4ครับมาดูเอโต้นะครับว่าจะคุ้มหรือขาดทุนนะครับเมื่อกี้ 505M ใช่ป่ะก็มาดูครับภาพเข้าให้ครับ ภาพเข้าให้ครับ เอาละครับ เอาละครับ 170M ครับ มันหายไปกับตาครับ 170M โอ้ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดแย่ 170M ครับขาดทุนไปครับ ครับก็จะเป็นต้องเอามานะครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปครับผม โอเคนะครับผมก็มาดูกันต่อกับชุดที่3นะครับก็ชุดนี้จะเป็น ID จากทางบ้านนะครับก็เป็น ID จากน้องอัมดี้นะครับที่ขึ้นให้เลย ก็ส่ง ID มาให้แลกเปลี่ยนอีกแล้วนะครับน้องเขาบอกว่าต่ำหน่อยนะครับพี่ก็ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรนะก็ยังดีที่น้องเขามีส่วนร่วมกับการแลกเปลี่ยนเนาะโอเคครับไม่เป็นไรครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ใช้แมมมอง AP นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับใช้นักเตะมูลค่า205ขึ้นไปแล้วก็บวก2จำนวน8คนนะครับมูลค่ารวมก็อยู่ที่ 288M นะครับก็ผมคิดว่าไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงเกินไปนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการแลกเปลี่ยนเลยครับ เป็นบาร์เซโลนาครับเดี๋ยว เปิดไล่ไปเลยนะสวอนซีเป็น ฟินเฟดโบนี่นะครับส่วนไบเยิร์นเป็น เจโรโมเต็งนะ ลิเวอร์เป็น ล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับบวก2นะครับ เรามาดูที่บาร์เซโลนานะครับว่าจะเป็นยังไง พึบ โอ้โหมาเชโลบวก6ครับ 265M ครับกับบวกเงินอีก 67M ครับถือว่าคุ้มนะครับ โอเคครับเราคุ้มแล้วครับแต่ไม่ใช่ ID ผมครับเป็น ID จากทางบ้านนะครับ โอเคครับก็ยินดีด้วยนะครับทำไม ID กูไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะ <laughs> มีบ่นโอเคครับก็รับมานะครับ ครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันครับผม โอเคนะครับก็มาดูกันต่อกับชุดที่4นะครับก็ชุดนี้ก็จะใช้แมมมอง VIP เหมือนเดิมนะครับใช้นักเตะบวก5จำนวน2คนนะครับมูลค่ารวมก็อยู่ที่ 517M นะครับโอเคครับผมก็มาดูการแลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ โอเคครับก็เป็นเชลซีกับโอลิมปิกลียงนะครับเปิดซัมซุงก่อนละกันนะครับซัมซุงเป็นลีซุงโฮนะครับแมนยูเป็น อิบราฮิโมวิชนะครับบวก3โอเคครับเปิดลียงก่อนเนาะลียงเป็นโกนาลนนะครับส่วนเชลซีนะฮะมาดูนะฮะเป็นอะไรพึบ โหดิโอโก้คอตาบวก6นะครับ เอครับก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นดิโอโก้คอตาได้แล้วเนาะที่ราคาจะ คิดว่าน่าจะสูงหน่อยนะครับโอเคครับโกนาลงเป็น อะไรเป็นอะไรล่ะเป็นนักเตะซีอ๋อราคานะครับราคา 104M นะครับส่วนดิโอโก้คอตานะครับราคา 350M ครับ โอ้โห เอาเว้ย 160M ครับ ขาดทุนรัวๆครับ เอาว่ะขาดทุน3ชุดแล้วครับ เอา โอเคครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปนะครับ โอเคครับก็มาดูกันต่อกับชุดที่5นะฮะก็ชุดนี้ขอเปลี่ยนบ้างนะครับขอเปลี่ยนเป็นใช้แมวมองมืออาชีพบ้างนะครับหลังจากใช้แมวมอง VIP แล้วขาดทุนมารัวๆนะครับโอ้โหไม่อยากจะพูดคำไหนเลยครับนอกจาก โอเคครับก็มาดูเนาะ ผมเป็นบาร์เซโลนาครับ เปิดริเวอร์ก่อนนะริเวอร์เป็น โรเบโตฟิมิโน่นะครับบวก3นะครับลาซิโอเป็น ราดูนะครับบวก4นะครับ โอเคฮะเรอัลมาดริดเป็น เปเป้บวก5นะครับ โอเคครับมาดูที่บาร์เซโลนานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะฮะหรือว่าจะ โคตรแย่นะครับ โอเคครับ บาร์ซ่าเป็น โอ้ราคิติกบวก7นะฮะพร้อมกับเงิน27 24M นะครับ เอาว่ะ มีลุ้นว่ะ370M นะครับได้ขึ้นมา 270M นะครับบวกกับเงินเข้าไปประมาณ 24M ก็ประมาณ 300M นะครับขาดทุน 70M นะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคครับเอามาก่อนนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันครับผม โอเคครับก็มาดูกันต่อกับชุดที่6นะครับก็ถามหาความจังไรไม่ได้เท่านี้แล้วนะครับก็กำไรไม่มีเลยนะครับสำหรับ ID ผมเนาะไม่ใช่ ID จากทางบ้านนะครับเฉพาะ ID ผมนะครับหาความดีความชอบไม่ได้เลยนะครับโอ้โหมีแต่ความจังไรนะครับ นะครับก็กลับมาดูกันต่อกับชุดนี้แล้วก็ชุดนี้จะใช้แมมมอง AP นะครับในการแลกเปลี่ยนก็ตั้งแต่มูลค่า5ล้านขึ้นไปนะครับมูลค่ารวมอยู่ที่ 333M เนาะครับเนาะ นะครับก็อาจจะต่ำหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ มันเหลือแค่นี้แล้วเนาะมันเจ๊งแบบเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับก็มาดูกันต่อนะครับ เป็นบาร์เซโลนาอีกแล้วครับ โอเคครับเปิดที่รัสเซียก่อนนะ รัสเซียเป็นเชอร์คอฟนะครับบวก5นะฮะเรอัลมาดริดเป็น สเกโรรามอสนะครับบวก4ครับ แมนยูเป็น พาชิชเอฟรานะครับบวก4ครับจะได้ไปต่อหรือว่าจะจบกันที่ตรงนี้นะฮะถ้ามันต่ำมากๆผมคงพอก่อนเนาะมันจะดูน่าเกลียดไปนะครับ โอเคครับบาซ่าเป็น โอ้สเกโรบุเจตอะไรล่ะบุเกต บวก7นะครับ ผมว่าขาดทุนอยู่แล้วอ่ะ200กว่าๆได้แล้วมั้ง 313M ครับโอเคครับยังดีครับ ถึงจะขาดทุนประมาณ 20M นะครับก็ยังถือว่ามันยังไปต่อได้เนาะ 300M นะเนาะ โอเคครับก็เอามาก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปนะครับ โอเคนะฮะก็มาดูกันต่อกับชุดที่7นะฮะก็กลับมาน้องอัมดี้อีกแล้วนะครับก็จะใช้แมวมอง VP นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับมูลค่ารวมชุดนี้อยู่ที่ 325M ครับมาดูกันครับ โหสวยงามจริงๆนะของน้องเขานะฮะก็มา3ตัวเลยนะฮะให้ลุ้นกันนะครับ ก็เป็นอินเตอร์นะครับเวอร์เบสแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาเปิดลียงก่อนเนาะ ลียงเป็นโยลิสนะครับบวก5นะฮะ เดี๋ยวผมดูอินเตอร์ก่อนนะอินเตอร์เป็น เวล่านะครับบวก3ครับ แมนยูเป็น เวลูนี่นะครับบวก2นะครับปีรอยัลเพลเยอร์ด้วยนะครับ ส่วนเวอร์เบสนะครับเป็น นอยเออร์นะครับเอาละเว้ย 315M นะครับ เวล่า 129M นะครับแมนยูเป็น ลูนี่นะฮะ 191M นะครับเหรียญนอยเออร์นะฮะน่าจะเกิน 200M อยู่มั้งครับ ครับดูแล้วครับ 228M ครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยวันนี้นี่ฮะเอามาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปนะครับ โอเคนะก็อยู่กันกับชุดที่8แล้วนะครับผมก็ต้องขอบอกว่าขอโทษด้วยนะครับที่ราคามันต่ำนะครับเพราะมันเจ๊งแบบ ยับยับยับเลยเนาะยังไงบอกว่าขออภัยด้วยนะครับก็ชุดนี้นะใช้แมวมอง VIP นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับก็มูลค่ารวมอยู่ที่ 365M นะครับผมยังไงก็ขอโทษอีกทีนะครับที่ราคามันต่ำนะครับโอเคครับไปดูนะครับ โหเป็นอินเดียว่ะ ตังแน่นอนอะผมคิดนะ ผมคิดว่าเป็นตังแน่นอนนะครับ โอเคครับมาดูแมนยูก่อนเนาะแมนยูเป็น นานี่นะครับบวก3นะครับมาดริดเป็นสเกโรรามอสนะครับบวก2ยูเว่เป็นนิโคอินบวก5นะครับ ไปครับมาดูอินเดียนะครับ ภาพนั่นไงครับเงินจริงๆครับ 280M ครับพร้อมกับขาดทุนครับ ขาดทุนไปประมาณ 70M นะครับ โอ้โห ดวงอะไรวะวันนี้โอเคครับเดี๋ยวไปดูชุดสุดท้ายนะครับ โอเคนะก็มาอยู่กันกับชุดที่9นะก็ซึ่งจะเป็นชุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับก็จะขอใช้แมวมองมืออาชีพนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือ quest มันน่าสนใจดีนะครับมันละเอียดดีนะฮะลองเอามาแลกเปลี่ยนดูนะครับก็ quest ก็คือใช้นักเตะมูลค่า2.5 ล้านขึ้นไปนะครับแล้วก็ใช้นักเตะ8คนนะครับตามปีที่ระบุนะครับก็เป็นปี14 VC นะครับตามนี้นะครับก็ตามนี้เลยเนาะมันละเอียดนะครับแล้วก็บวก5จำนวน4คนนะครับก็ เรียบร้อยนะฮะเตรียมมาแล้วนะครับ ว่ามันยับมากนะครับวันนี้ครับ มันจะอะไรนักหนาครับกับการขาดทุนนะครับวันนี้ ทำใจนะครับทำใจพร้อมจะขาดทุนนะครับมา เฮ้ยมา3ตัวเว้ย มา3ตัวแต่ก็จะขาดทุนทุกตัวอีกก็ไม่แน่นะครับ แค่เปิดบาซ่าก่อนนะบาซ่าเป็นลุยส์ ซัวเรสนะฮะ โบลิเชแมงกัดบัตนะครับเป็นยันเคอร์นะครับแมนยูเป็นคริสโนโรนัลโดบวก6ครับเอาเว้ยมีลุ้นแล้วเว้ย ไอ้ฮะ ดอกบุญเป็นมาโกร้อยบวก6เอาว่า นะฮะดูราคาไล่มาเลยนะครับ จังเคอร์นะครับก็ 170M นะครับมาโกร้อยนะฮะ 200M ครับ โดครับโดความหวังที่โดครับ ภาพ 100M ครับหวังอะไรวะเนี่ยกู โอ้ โอ้ อะไรวะ ขาดทุนแม่ง 100M ไอ้ เอ้ย โอเคครับก็เอามาก่อนนะฮะแล้วก็ ขอสรุปนะครับว่าวันนี้นะครับจำนวน9ชุดนะครับ ได้กำไรชุดเดียวนะครับซึ่งไม่ใช่ ID ผมด้วยนะฮะ โอเคครับก่อนจากนี้ผมขอฝากเพลงนี้ไว้สักหน่อยครับมา โอเคฮะสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากกดติดตาม subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับท่านที่มีความคิดเห็นหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรในคลิปต่อไปก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านนะครับที่ต้องการให้รีวิวใน ID ส่วนตัวพวกตีบวกแลกเปลี่ยนหรือว่าเปิดของอะไรอย่างนี้ก็สามารถ inbox ในแฟนเพจของผมได้นะครับโอเคครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับคำพูดคำจาในที่ไม่สุภาพผมก็ขออภัยด้วยครับหรือว่า อันไหนที่พูดผิดไปผมก็ขออภัยด้วยเหมือนกันนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปครับไงก็ติดตามกันในคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม